สวัสดีค่ะ เช่นเดิมค่ะทุกคน เข้าป่าคือเก่าค่ะมื้อนี้ค่ะ มื้อนี้ก็มีโอกาสกับพากันแวะเข้าป่าอีกคือเก่านะคะพี่น้อง มื้อนี้ก็ได้เห็นต้อเห็นเห็ดอย่างหนึ่งไว้แล้วที่ต้ออยากกินมากค่ะ เห็ดกอค่ะพี่น้อง ต้อพาพี่น้องเก็บเห็ดกอเริ่มออกแล้วนะคะนำทางรถไถค่ะ ไปเก็บเห็ดนำกันกับต้อเนาะ เอาเห็ดกินไปนำเนาะค่ะมื้อนี้เนาะ นี่ค่ะทุกคน จริงๆจริงๆอ่ะต้อเอิ้นเห็ดแดงเนาะพี่น้องวันนี้พี่น้องเพิ่นพาเอิ้นเห็ดกอต้อก็เอิ้นเห็ดกอไปนำค่ะ ตัวนี้สิอร่อยมากค่ะสิเอาไปหนึ่งจิ้มแจ่วได้มินสบามได้โอโซคันตะแลนโอ้ย <laughs> นี่ค่ะ มันสิออกน้ำทางเลาะริมทางแล้วก็ทางรถไถค่ะทุกคน อันนี้อันน้อยต้อบ่เอา มันสิล่างแตกนี่ค่ะ อยากได้ค่าคักแบบเนี้ยมันแซ่บดิพี่น้องคันน้ำอยู่ทางรถไถมันสิแซ่บค่ะ มันแข็งอ่อนต้อนดีหาเก็บเห็ดไปกินกันนะมื้อนี้โอ้ยได้หลายอยู่พอดีเลยพี่น้องไปจี้สุปเฮ็ดอันนี้ย่างซุปก็แซ่บดิซุปใส่หมักพริกเฮาผู้มักกินเนาะตอนเป็นคนชอบกินว่าแต่เลี้ยงกินไข่นกเห็ดมันออกเห็ดมันมักออกอยู่นำทางรถไถจ้ะพี่น้องเพราะว่าทางรถไถนี่มันสิถูกแดดถูกน้ำชุ่มชื้นมือตุกุนี่ Nuคือบามคอมานูเบอร์ยาคอมาเนาะที่รักเนาะอมพอกะยอก็ทูทูเดนเนอฮอสบามโนอมเบอร์ยาพอกะ Samma min syster hon plockar hon går tjäna mycket också nu. Verkligen Avika. Skogen dit. เก็บกันไปเรื่อยๆเนาะค่ะก็สิบ่มีหยังหลายกันเก็บเห็ดก็สิเห็นท่าแต่เก็บเห็ดล่ะเนาะจ้ะพี่น้องเนาะก็สิบ่ได้เห็นแนวอื่นนำปานใดดอกค่ะแต่ที่รักดอมหอก็สิเห็นแต่มือเก็บเห็ดนี่ล่ะแนวอื่นก็สิบ่ค่อยเห็นมันก็มีแล้วค่ะ เป็นบางป่าบางป่าก็ทันได้ออก บางป่าก็ออกแล้วผัวข้อยบ่เห็นบ่มีแล้วเพิ่นว่าดิประจำล่ะผัวข้อย แต่มันยาก หลาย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 แล้วพี่น้อง มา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 เก็บน้ำต่อเด้อบัดเนี้ย มาแล้วเห็ดมาแล้วค่ะ โอ้ย ย่างเข้าป่าถืออันนี้ ถือไอ้ฝุ่นแน่ก็บ่ได้ เริ่มไหลแล้วน้ำมูก Den här i förjun de lite torrt här. ปีกายมองนี่บ่ได้มาเก็บแห้งตายเบิด Oh my god. Oh my god. Älskling. Mycket. Du står på.
Nej, de var, jag har
Nej.
bredvid dem.
Nej, inte säga. ข้อยบอกว่าเจ้าเหยียบบ่ข้อยยืนใกล้ๆเพิ่นว่าบ่เห็นก็ว่าบ่เห็นแล้วเฒ่าเอ้ยสิมันได้แอร์ under ไอ้แอร์ också under mod มันอยู่ใต้อันหญ้า อู้ตัดสินใจมาถูกทางแล้วมื้อเนี่ย ดีคมาแรดแวกอู้ En sak Sofian ta bara små hink.
Jag har en påse.
ฮะ
Jag har en liten påse.
โอ้โห ก็ว่าเฮาผิดอย่างหนึ่งเฮามาถูกเฮามาถูกทางแต่ผิดอย่างหนึ่งเฮาเอาอั่นถังน้อยมาว่า สามีเพิ่นว่า ฉันมีถุงน้อยอยู่อยู่ถุงกางเกงฉันเพิ่นว่าเออฉลาดฉลาดบรอบรอขึ้นน่ะ เจ้าสิมาว่า นี่จ้ะพี่น้อง คันเข้าป่าก็เข้าป่าค่ำเนาะค่ะคันเข้าค่ำก็อึ๊บ คันเข้าค่ำก็มืดคันมาพ้อเห็ดคันค่ำแล้วประจำเลย แต่ก็บ่เป็นหยังดอกค่ะ ต้อก็มากับแฟนก็ไปกันงอมๆแงมๆสองคน ซั่วสิมีมื้อนี้เด้อพี่น้อง ต้อก็สิเล่าให้ฟัง ซั่วสิมีมื้อนี้สิได้สิได้ย่างนำก้นกันมื้อนี้ก็ผ่านอิหยังมากันเยอะแยะคือกันนะพี่น้อง อุปสรรคก็เยอะแยะ ความผิดพลาดก็มีในครอบครัวเยอะแยะคือกันนะคะ ซั่วสิได้มาย่างนำก้นกันงอกๆก็มีบทเรียนกันทุกคนแล้วค่ะ จั่งได้มาย่างนำก้นกัน คันซั้นก็บ่ได้ย่างนำก้นกันดอกพี่น้องเอ้ย ต่างคนต่างความคิด ขอถ่ายรูปหน่อย Små påsar ก็โอเค แต่ก็ingenting อย่างสวยเลยค่ะทุกคน อย่างสวยเลยค่ะ สงสัยสิได้ไปขายแค่งวดเนี่ย เอ้ยยุงเริ่มมาแล้ว มีดแอสกิ้ง เออเออเออยุงกัดค่ำแล้วเนาะโอ้ยเนี่ย มาพ้อเห็ดกับมาพ้อยามค่ำนี่จ้ะ มันอยู่ใต้หญ้านะคะ ดอกน้อยๆต้องก็เอาไปก่อนเนาะ ช่วงนี้หาเห็ดดอกใหญ่บ่ทันได้มีดอกค่ะทุกคน อยู่ใต้ข้างล่างมันออกหลายอยู่ ใต้ข้างล่างกำลังเป็นจีน้อยๆ Perfect ว่ะ โล perfect เลย มาดามว่านาวีสมัย perfect เลย เพิ่มแต่ชื่อปะคาเมล่า เนาะ
Mm.
Nu jag kan plocka svamp fortare. Inte bara hålla telefon. Kanske måste ha vänta. Vänta hålla.
Jo.
ยุง <laughs> วลเฟอร์ดูเวียดยุง
Jag kommer ihåg.
อ๋อเลยละไทยแลนด์สกาเดี๋ยวมียุง Det här under här.
Mm. Ja, jag redan har det fasen.
โย hålla hål i påse. ค่ะมื้อนี้ก็พอหอมปากหอมคอเนาะค่ะทุกคนเนาะก็พาเก็บเห็ดได้อีกนิดนึงมื้อนี้ก็หอมปากหอมคอกันไปนิดๆหน่อยๆนะคะทุกคนก็ เดี๋ยวมื้อรุ่นต่อก็สิพาหาเก็บอีกเนาะค่ะช่วงนี้เก็บเห็ดอย่างเดียวค่ะทุกคนเนาะก็สิพากันหาเก็บเห็ดกับสามีแบบย่ำๆๆๆกันไปเรื่อยๆเนาะค่ะก็สิบ่ค่อยเว้ากันปานใดเนาะค่ะช่วงเก็บเห็ดเนาะค่ะเนาะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ต่อในเด้อค่ะฝากช่องต่อหลาพาเพลินในเด้อค่ะทุกคนสวัสดีค่ะเจอกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ